สนับสนุนโดย Fresh Air Surround สุดยอดนวัตกรรมการทำความสะอาดอากาศกำจัดเชื้อโรคและเชื้อราจากองค์การนาซาสนใจสินค้าโทร 080-944-8585 ชื่ออะไร เซนเหรอ เป็นลูกของใคร
อาจารย์เลิศครับ
อาจารย์เลิกวรจิตนะ คุณพ่อที่หัวละล้านใช่ไหม ใช่ นะครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ H+ ฮาคิดบวกครับ เรื่องราวดีๆ 15 นาทีรับรองว่าคุณทานข้าวหรือคุณง่วงนอน ก่อนที่ทำงานช่วงบ่ายรับรองว่าฮาแน่นอนครับ ไม่ต้องเกร็งท้อง เกร็งท้องเข้าไปรับรองไม่อ้วนครับอ่ะวันนี้เรามีการรวมคลิปกีฬาแปลกๆ เจ็บตัวบ้างไม่เจ็บตัวแบบภาพแปลกๆ ไปชมกันเลยครับ ครับก่อนลารายการครับนี่ present เลยนะครับลูกชายจันเลิกนะครับหมอดู sixth sense หมอดูอายุน้อยที่สุดในโลกนี่นะฮะถ้าให้เขาหลับตาลงวิธีดูวิธีการดูดิทำยังไง กุมารทองเอ้ย ถามอะไร เด็กไม่รู้มุกครับไม่เป็นไรนะครับแต่ที่บอกนะครับเรื่องราวดีๆฮาดีๆอย่างนี้นะครับใครที่มีคลิปเก๋ๆนะครับหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งคลิปของคุณมาได้ตามอีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับรับรองว่าคุณได้ออกอากาศเรามีของรางวัลพิเศษมอบให้แน่นอนนะครับรวมถึงนะฮะถ้าเจอพวกเรานะฮะ H+ ฮาคิดบวกเราจะไปแกล้งคุณถึงบ้านแน่นอนนะฮะอย่าเอาอยู่นะแล้วเราจะต่อยพวกเรานะเราแกล้งแบบสนุกนะครับอ่ะนะครับใครที่สนใจอยากจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราก็สามารถโทรมาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ